อีกมุมหนึ่งเด้อจ้า จุดชมวิว จุดถ่ายรูป จุดนะคะนั่งอ่ารีวิวต่างๆนะจ๊ะเพราะว่าจะแต่ละคู่แต่ละคนนะคะจะเฮ็ดคอนเทนต์หยังนะคะ บรรยากาศสวยงามแต่ว่ามันแดดแน่เด้อถ้าไปยามมื้อเช้าคือเจ๊ฟ้าไปช่วงนั้นเก้านาฬิกาสิบนาฬิกามันจะแดดจ้าๆแหน่หน่อยหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋าแนะนำถ้าจะไปถ่ายวิวถ่ายภาพที่สวยงามเนาะคะเนาะถ่ายกับไผก็แล้วแต่จ้ะแนะนำไปช่วงบ่ายสามสี่โมงแลงเนี่ยนะคะ อากาศจะดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าที่นี่ก็คือไร่ภาสทองมุกดาหารจ้า เขาเปิดแล้วเปิดให้ชมแล้วค่ะดอกไม้ก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะไปเลือกชมเอาตามบรรยากาศนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าค่าเข้าชมเพิ่นผู้ใหญ่แปดสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องจ๋า จังใดก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะอยากไปท่องเที่ยวนะคะอ่านึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นึกถึงหม่องใดล่ะมามุกดาหารมาที่ไร่ภาสทองมุกดาหารเด้อจ้า รับรองว่าสวยงามแท้แน่นอนจ้า เจ๊ฟ้าเป็นคนมารีวิวนะจ้าก็เลยรีวิวความสวยงามนะคะ บรรยากาศแบบว่าแดดจ้าๆแต่ก็ภูมิใจเต็มใจดีใจนะที่ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้กับทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ ที่นี่ก็คือไร่ภาสทองมุกดาหารนะคะ เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมา ดอกไม้จะเบิดฤดูกาลก็อาจจะประมาณพุ้นล่ะค่ะกุมภามีนาอาจจะถึงนะคะ คิดว่าเนาะค่ะเนาะ